ผมไม่เล่นต่อแล้วเด้อ กลับกรุงเทพแล้วเด้อ ทำยังไงดีอ่ะ ไอคนที่ตีกันผมอ่ะมันจะเจ็บแค่ไหนผมไม่ว่าครับผมผมกลัวผู้หญิงจะโดนผมกลัวเด็กๆจะโดนฮะ คืนนี้กลับบ้านไปหาพ่อหาแม่ปลอดภัยกันทุกคนด้วยเด้อโคราชเด้อ ไม่เอาไม่เอาไม่เอามาดูคอนเสิร์ตไม่เจ็บตัวกลับบ้านเด้อโคราชไม่เอา เหนื่อยและท้อจะรออีกนานเท่าไหร่ เหนื่อยแค่ไหน อ้าว ผมถือว่าใครที่จะอยู่ตรงนี้คือเด็กดีใครอยากจะตีกันออกข้างนอกเลยเด้อไป ต่อเนื่องไปเลยพี่น้องเอ้ย